โอ้โห น่ารักขนาดนี้จะเลื่อนผ่านได้ไงครับ น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เอาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าสองผัวเมียเขาได้คุยกันครับ ผัวมันก็บอกว่าคุณเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมันจะมาซ่อมไฟที่บ้านนะ เมียก็โอเคค่ะเดี๋ยวฉันดูแลช่างให้ครับผม และฉากมันก็ได้ตัดมาในวันรุ่งขึ้น ช่างมาถึงที่บ้านครับ เขาจะมาซ่อมของที่บ้าน แล้วซึ่งนางเอกน่ารักขนาดนี้ แล้วฉากมันก็ตัดมาครับ ช่างก็พยายามที่จะซ่อมรัง และความคิดของช่างก็คือว่ามันจะหาของมีค่าติดตัวกลับบ้านด้วย ก็คือมันได้มองเข้าไปในตู้แล้ว ในตู้มีของอะไรมีค่าหรือเปล่า แต่นางเอกก็ยืนมองอยู่ข้างหลังครับ สังเกตช่างว่ามันทำอะไร ช่างมันก็เอะใจครับ เหมือนมีคนมอง หันหน้าขึ้นไปชั้นสอง นางเอกก็เอ๊ะ หลบตา มันก็เลยว่าขอไปดูรังบนชั้นสองได้ไหม นางเอกก็โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขึ้นมาดูเลย แล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนเลยครับผม พอเดินขึ้นไปข้างบนเรียบร้อย พอนั่งลงเท่านั้นแหละฮะ สายตา มันก็มองไปเห็นกระเป๋าอยู่ใต้เตียง ซึ่งกระเป๋าใบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ คือนางเอกเป็นเจ้าของบ้าน แต่มันเข้ามาค้นบ้าน นางเอกก็อยู่ งง นางเอกก็พยายามห้ามครับ ไม่ให้เข้ามานะ แต่ช่างมันก็ขนาดนี้แหละ มันต้องมีของมีค่าติดตัวกลับบ้าน พยายามครับผลักนางเอกไปฮะ พอผลักนางเอกไปแล้วจับกระเป๋าเปิดขึ้นมาครับ ต้องมีของมีค่าแน่นอน พยายามแย่งกันครับ พอเปิดออกมาแค่นั้นแล้วกระเป๋าเปล่า นางเอกโล่งอก ช่างมันก็ได้แต่ถามว่า คุณเอาไปไว้ที่ไหนเงิน นางเอกมันก็ ไม่รู้ค่ะ ไม่มี คิดดีๆ อยู่ที่ไหน คิดมา อ่ะ เดี๋ยวก่อนครับ ถึงตรงนี้แล้ว ผมขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่า มาเข้าเรื่องกันต่อครับผม นางเอกมันก็ได้พยายามนึกครับ ว่า เฮ้ย นึกออกแล้วว่ามันเอาเงินให้สามีมันครับ ไปฝากธนาคารเรียบร้อยแล้ว มันก็โล่งอกนะครับ หลังจากที่โล่งอกเรียบร้อยแล้วฮะ ฉากก็ตัดมาที่ปัจจุบัน นางเอกก็โอเค ฉันเอาไปฝากเรียบร้อยแล้ว ช่างมันก็ด้วยความโมโหครับ กูไม่ได้เงินละ กูไม่ได้เงินกูจะทำอะไร กูไม่ได้เงิน กูมาทำเรามึงก็ได้วะ ช่างมันก็พยายามที่จะเข้ามาตรงนี้ ทุกคนก็คงคิดภาพออกนะครับ ลงมาขนาดนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ช่างมันก็พยายามปั๊มปั๊ม พอจากปั๊มปั๊มฉากหลังจากนี้ครับ กินเวลามือ เพิ่มเวลาแขน บริหารมือ เป็นเวลาหลายชั่วโมงครับ แล้วฉากก็ตัดมาครับ แล้วมันก็เอากันทุกวันเลยครับ อยู่ในบ้าน และทำไมผัวมันไม่กลับมาบ้านล่ะครับผม ฉากนี้อีกฉากหนึ่งครับในห้องครัว จะเหลือเหรอ แล้วฉากก็ตัดมาที่ช่างมันก็นั่งอยู่บนโซฟา และซึ่งนางเอกเป็นเจ้าของบ้านนั่งอยู่พื้น ช่างมันก็มีปืนครับ ไหน เหล้าหมดแล้วไปซื้อเหล้ามาให้กูดิ ก็เดินไปข้างๆนางเอกครับผม แบบนี้ทุกคนคงจะเดาออกนะครับ มันเปิดปิกาจูมาให้นางเอกครับ นางเอกก็บัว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 ไปเลยครับ แล้วก็หลังจากนี้ครับ มันก็ไม่หยุดครับผม ไม่หยุดเลยครับ ปวดแขนมากครับ หลังจากนี้ครับ แล้วฉากมันก็ตัดมาครับผม นางเอกคุยกับผัว แล้วผัวมันก็บ้าทำงานมากเลยครับผม แล้วผัวมันก็ไปทำงานต่อฮะ แล้วก็ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น จบครับ